ครับสวัสดีครับมาดูตะกร้อ เดี่ยวนะครับ เอาครับมันแน่นอนนะครับชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับวันนี้ครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหยองพม่า เดี่ยวกับท็อปจันทบุรีนะครับเอาครับหนึ่งต่อศูนย์ท็อปจันทบุรีลากมาตีหัวหยองพม่าโอ้ยลงเยอะนะครับ นะครับหยองเปิดหัวลากเข้าไป ตีเข้าไปโอ้ยไส้แตกหรือเปล่าครับท็อปจันก็ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับยังไงครับเสิร์ฟไป ท็อปจันลากมายังไงครับ ตีหัวเจียวได้ครับหยองเจียวได้เฉยเลยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับหยองเกี่ยวได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไป ท็อปจับนิ่มๆนะครับยังไง ยกโอ้โห ไม่ข้ามโอเคนะครับกลับสู่เกมสามต่อศูนย์เสิร์ฟไป ท็อปจันยังไงครับลากมาตีหัวครับโอ้โห ศูนย์ต่อสามเสิร์ฟมาเสิร์ฟไม่ผ่านหยองยากนะครับโอ้โหเกี่ยวหลังเท้าครับยังไง เอาคืนครับโอ้โหเรียบร้อยท็อปจันเกี่ยวหลังเท้านะครับหยองพม่าไปหยอด ต่อสาม ชิงหนึ่งหมื่นบาทนะครับเสิร์ฟมาหยองเปิดหัวลากเข้าไปเอาคืนโอ้โห สามต่อหนึ่งเสิร์ฟไปท็อปจันยังไงลากมา ตีเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่นะครับ หนึ่งต่อสามนะครับเสิร์ฟมา หยองไวมากครับโอ้โห ไม่ทันนะครับ หลงครับโอ้โหเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายังไงเอาคืนเกี่ยวหลังเท้าไม่ขึ้นสามต่อสองนะครับหยองเสิร์ฟไปท็อปจันยังไงเปิดลูกแรกกลับหลัง ยกมาตีมาหยองเกี่ยวได้ยังไงยกหัวหรือเปล่า เอาคืนเกี่ยวได้โอ้ยไม่ทันนะครับเอาโอเคนะครับสี่ต่อสอง เสิร์ฟไปขวายังไงขาซ้ายยังไง ตีมาเกี่ยวหลังเท้าขึ้นโอ้โห ยกหัวโอ้โหไปไหนครับเอาข้าแปรได้ครับแปรหัว ท็อปจันลากไม่เข้า หยอง หยอง พระมาโอ้โห เรียบร้อยครับ ห้าต่อสองหยองเสิร์ฟไปท็อปจัน ยังไงมองแล้วโอ้โห เด็ดขาดนะครับลูกหมงท็อปจัน เสิร์ฟมา ออกครับโอ้ตายครับเสิร์ฟไป ท็อปจันยังไงลากมา โอ้โหมงเด็ดขาดครับ อ๋อถอยถอยยังไงเสิร์ฟไปโอ้โหยังไงครับ ออกครับ สองต่อห้าเสิร์ฟมาหยองพม่า เอายังไงตีไป ท็อปจันเกี่ยวได้ยังไง เอาคืนหยองตักหลังเท้าขึ้นโอ้ยังทันโอ้โหไม่ทันนะครับต่อห้านะครับท็อปจันเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตหยองตักลูกขึ้นยังไงโอ้โหโดนลำตัวต่อห้านะครับเจ็ดสิบสาม เสิร์ฟมาหยองเปิดหัวจังหวะแรกลากเข้าไปโอ้ยเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายังไง ล็อบท็อปจันเกี่ยวหลังเท้าได้ครับโอ้โห ลูกนี้สุดยอดนะครับท็อปจันเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาเฉยนะครับต่อห้าเสิร์ฟมาหยองยังไงยังไวอยู่ เอาใหม่ครับ เรียบร้อย สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมห้าร้อยสิบท่านนะครับยังไงโอ้ยท็อปจันแตกขาซ้าย รับขาซ้ายไม่อยู่นะครับโอ้โหหกต่อห้านะครับเสิร์ฟไปซ้ายยังไงท็อปจันท็อปจันท็อปจัน ห้าต่อหก เสิร์ฟมาหยองเปิดหัวยกหัวยังไงท็อปจันแทงเขาโอ้โห เอาคืนหยองหยองยังอยู่อยู่ไหมอยู่ไหมท็อปจัน ท็อปจัน ยังไงตีมายังไงหยองหยองตายไหมตายไหมไม่ลง ไม่ลงท็อปจันลงไหมไม่ลงไม่ลง ตีไปท็อปจันแทงเขายังไง แปรโอ้ยออกครับโอ้น่าเสียดายท็อปจันนะครับเกมสิบสามไม่มีดิว สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมห้าร้อยหกสิบสองท่านนะครับเสิร์ฟไปยังไงครับพื้นแน่นยังไง ตีหัวโอ้โห หัวคมนะครับท็อปจันท็อปจันเตะมาหยองตักลูกขึ้นยังไงลากเข้าไปท็อปจันโอ้โห โมงไม่เหลือซากนะครับ เสิร์ฟไปซ้ายยังไง ยังไงท็อปจันยกมายกมายังไงโอ้ยลูกมันใกล้เน็ตเกินไปนะครับต่อห้านะครับเสิร์ฟมาท็อปยังไง ลากเข้าไปลากไม่เข้าครับต้องตีแก้โอ้โหสุดยอดนะครับเหลี่ยมหัวครับ เสิร์ฟไปพลิกเน็ต หยองยังรับได้ยังไงตีหัวมาโอ้โห ตีดีมากนะครับหยองพม่านะครับท็อปจันเสิร์ฟมา ตักสายขึ้นยกเข้าไป ตีไม่เข้าโอ้ยยกไม่เข้าครับตีไม่ได้นะครับต่อแปดนะครับท็อปเสิร์ฟไปหยองพม่าเปิดหัวจังหวะแรกยกเข้ามาตีหัวหยอดไม่ข้ามครับโอ้โห ท็อปจันเสิร์ฟไปหยองตักลูกขึ้นยังไงยกหัว เอาคืนครับโอ้โห หยองเสิร์ฟมา ท็อปยังไงรับลูกนิ่มๆลากเข้าไปตีเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ ท็อปจันเตะไป ออกครับโอ้โหน่าเสียดายครับแปดต่อหกยังไงเสิร์ฟมาท็อปถือว่าแน่นที่สุดแล้วครับพื้นยังไงลากเข้าไปตีหัวเรียบร้อยยังอยู่ยังอยู่หยองเอาคืนโอ้โห ตีไม่ลงหยองนะครับโอ้ยเก้าต่อหกเสิร์ฟมาท็อปยังไงโอ้ยยังไงครับโดนลำตัวหรือเปล่าครับต่อหก สิบต่อหกเกมสิบสามไม่มีดิว หยองพม่าเสิร์ฟมาขวาสุดโอ้ยท็อปไวมากครับยังไงลากไม่เข้ารับต้องตีแก้แล้วครับโอ้ยยังไงเกี่ยวหลังเท้าขึ้นโอ้โหเอาคืนหยองโอยังเท้า โอ้โหสุดยอดแล้วครับ มาเสิร์ฟมาขวาท็อปจันรับ ยังไงไม่เหลือแล้วครับอย่างนี้ไม่เหลือนะครับ ก็เกิดขึ้นได้นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของท็อปจัน หกต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟไปพลิกเน็ตไม่ข้ามครับโอ้โหต่อหกหยองพม่าเสิร์ฟตัดมาขวาแกว่งหน่อยนึงยกล้นอย่างนี้ก็แบเบอร์เรียบร้อยครับหยองพม่ากดลงไม่เหลือซากนะครับครับสิบสองต่อหกครึ่งต่อครึ่งครับโอ้โหท็อปจันมัน หกต่อสิบสองเสิร์ฟโยงไปหยองพม่ายังไงครับลากเข้ามาเอาคืนครับโอ้โหเอ้าโอ้โหฟาวครับโอ้โหหยองพม่าฟาวครับ เสิร์ฟไปเสิร์ฟดีมากครับหาลูกเจอหรือเปล่าหาลูกเจอหรือเปล่าแปะเข้ามายังไงท็อปลากเข้าไปยังไงตีเหลี่ยมนะครับโอ้โห เรียบร้อยครับมาแล้วครับเอาครับ แปดต่อสิบสองครับมาแล้วครับท็อปจันขอต้องติดตามดูให้จบ เสิร์ฟไปหยองพม่างัดลูกขึ้นยังไง ตีคนโอ้โหตะกร้อไปทางคนไปทางนะครับครับ ลูกเดียวเกมสิบสองต่อแปดหยองพม่าเสิร์ฟมาท็อปจันตักลูกขึ้นยังไงครับไม่ทันแล้วครับโอ้โหกำแพงเมืองจีนครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับหยองพม่าครับก็พลิกชนะทีมชาตินะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ